บัดนี้วันที่21มิถุนายน2568เป็นวันที่52ที่ข้าพเจ้านายวารีแสงสว่าง380ขอถวายเสียงสวดสรตยายพระสูตรพระเลิศนามุนต่างๆถวายเป็นอุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิที่จดจ่อในอัคราประหยัดชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเธอ ขวานพุทธธรรมขวานต่างพิวะเทนิสวาขาโตพรวัตาธโมธรรมานัมัสามิสุปฏิปันโนพคะวัตโตสาวะกะสังโฆสังฆานามานิอะระหังสัมมาสัมพุทโตเจติละภะณิพุโตภูณิอิทัละมโนทันนิปัลัมมีอิจติสติยาวะชีวังอรหาพุทธธรรมธรรมาสังฆาสารนะครัโตปูเชมิรัตนัตตยังธรรมาจารามิสตินา สมันตาจักรวาลีสุอัตลาคันฉันตุเทวตาสัทธามาเมน์ราชาส,าสุนันตุสขโมขถาสัเคเชกาเมจลุเปคิริจักศิคาราตเตจัทลิเควิมานเนตีเปรเทจัคามีตารุวะนัาหารเนติหาวัตุทเขเองภูมมาทยันตุเทว,าาาาวชาลธาลวิษมียะคาคันทัพานาคปินทานตาสังจุเกยามุนิวัลวัจานาสาธโมเมสุนันตุธรรมะโซนากาโลอายมพัททานตาธรรมะโซนกาโลอายมพัททานตาธรรมะโซนกาโล นั่มตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ m a นั่นหมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตส a m m a s a m b u d d h a s a นั่มดละสัพพะคกวัตตุอร Hatho Sammasambuddhasa พุทธังสัลนาคฉามิธรรมังสัลนาคฉามิสังฆังสัลนาคฉามิทุติยปิพุทธังสัลนาคฉามิทุติยปิธรรมังสัลนาคฉามิทุติยปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยปิธรรมังสรณังคัจฉามิตติยปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสารนาอัญญาทุตโหมเมสารนาวราเอเตนะสัจวัชชนะโสทิ่มีโหตุสภะทานัตถิเมสารนาอัญญาธรรมโมเมสารนาวราเอเตนะสัจวัชชนะโสทิ่มีโหตุสภะทานัตถิเมสารนาอัญญาสังโโเมสารนาวราเอเตนะสัจวัชชนะโสทิ่มีโหตุสภะทาพุทธังนัมีรัตนะภูตัสริระจิตตามธรรมังนัมิลัตนะภูตัวิสุทธิสารังสังขารนัมิลัตนะภูตัวิสุทธิสภูตัสโสสิระจิตติ เอตังนัมเมติรัตนานรัตนะทะยะวะหังสัมมาสัมาโมสติตวัตถุวิเศษสภูตอันโยยาตุตคุณนายโยข่าวสัพพาวัตตันสุภิสตยไตรยมิปิดตเทวยะถาทินเทเอกังวินาทิตะเลสัมมาสภาวเวนะโลเอกธาจิตจาิเลนจัปะตุปุตตามพันธิและยานวิสยยติสติสถานวินโยหิตตันทิตาชนโยหิวิชัญญาลุปัง โลกัมหิเกหิจิีตะทันตุปัลลัพธนียาเฮสันติสุทวิชิตสันคณะกายตายาเตียมนาเมหิเยวะชนะตายาสุวิสุขันติสมุปปัสสะจังมนณสิสุทธะปัสสะทฐานาปุญญาธิกานามะสมุตตมะปุณญภูมังทุกขาปมุชนามุขขาสารนาคาตานาปูชาละเหตุสุขละมัคคิบุชฉันยงนิภาณาสัจีพิริยายุปะนิสสัญถังสัมมาหิเลสัมมาลักษโธทันสิทธิยาจาร สาธุหิอัตถะปุชาเลหุปัสเสวันียางปาเนหิจติสัจฉลนาธรรมานิยเมวะตัสมาหิตรังปิระธรรมานะฉัลนาทัตถะลัตตินทิวังขณะเนสุนามะสมานาปุเชมาจาริสัตตันปุปปาสุปัสนะจิตตาตัฐานุปารีจาริยาสถารตาจารุเยนนัตถาสุกเตนะสุขีพเวโม เตเชนัตสัจจะสธาติสวัสดิมงตุเยเกธาธรรมวินายยมิปปามาณะภูโตโลกุตตะาทิสมโยเนียโตสุโคชังตัสโสภาณิสัยยจายายะอายัมปิมงคลวัตุเตเยปริจิตโตสุปปัสสะทัตตา โยตะคุมมาโมหะมัลาปการโธสามาวัคค ah ุโธสุขโตวิมุตโตมัลสัปปาสัวินิโมตยันโตปาเเสิเคมาเชนตะวินัยยาพุทธังวระตังสุรสานะมามิโลกัสสานมาทะจาวินายักันจันเตชสาเตชชาสิทธิโหตุสัพันตรายาเจวินาสเมตุพัมโมทะโชโยวิยะสัสสาสัตตุพุทธเสสีโลกัสสาวิสุทธิมัคขังนิยานิโกธรรมมาทะลัสคาลีสัตวะหุสติกาโลกสิมโนธรรมังวระตังสุรสานะมามิโมหะปะทานลัอุปปาสตัหะหัง ตันเตชัสสาเตชยัสิทธิโหตุสัพพันตะายาจวินาสเมมโตสัทธรรมเสนาสุขตาโนโภโยโลกัสภะปูปะกิเลสชเชตาสันโตสยามสติมิโยสะโกจักสวากขาจธรรมามิจตังกะโรติสังฆวะนาตังสินัสสานามามิพุทธานุพุทธาสัมมาตสีรัสทิฏฐิตันเตชัสสาเตชยัสิทธิโหตุสัพพันตะายาจวินาสเมมโต นโมอระหตโกสัมมาสัมพุทธัสสะมังเหษีสิงหนโมตัมมะธรรมสัจสวาขาตเสวะเทมินทันนโมอัปปะหาสัมงัสัะพีวิสุทธาสีรักิโนนโมโอมากายาลัทธสารัตนทายาสสาธุกันนโมโอมากคติกาสัตาสวาทุติกาสตินโมกขละปะภาเวนะวิกาสันตุปัตตวานโมกัลานุพาเวนะสวัติโมตุสัพพทานนโมกัลัสติเชนะวิจินหิโหมิเถชวา เอวัมสุตังเอการสมัยยามพระาวาสเกสุวิหารติกรปีละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนะสัจติปัญจุตเทหีภิกขุสังเขนสัจเปเห็นว่าอรหันเตหิทัศหีจะโลกธาตุมีเทวตาเยาุเยนะสันนิพพติตาโหติพระเขวันตาทัศนายาภิกขุสังคัญจะอัฏฐโขจะตุลนางสุทาวาสกาอิการนาเทวานางเอตตาพระโหสิอายังโขมพระเขาวาสเกสุวิหารติกรปีละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนหาสุด สัทิงปัญจมติหิติกุสเติหีสเพหวะรหันเตหิทัสสหิจาโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปตตาหงติพระควันตัางทัศนายะพิคุสคันจายันโนนะมยามปิเยนะพระขวาเตโนปะสังการมยามาอุปสังการมิตรวาพระขวัตโตสนิเกปันเถกกะคาถาทาเสยามาติอัตโขตาเทวตาสยถาปินามัพราวาปุลิโสสมัชิตังวาพาหัางภาษาเลยยะภาษาตังวาพาหังสมิเชยยะเอวะเมวะทัททาวาเสสุเทวสุ อันตรหิตาพตร,ตระควาโตปุรุโตบาตุลหังสุอัฐาโคท,ทาเทวตาพระคาวันตังอภิวัติตวาเอกามันตาอัฐาสูอเอกามันตังทิทาโคเกาเทวตาพระควาโตสัจเกอีมังคาถังราพาสีมหาสมโยปวัตนสิงเทวกายาสมาคตาอาคคตามหายิมังคธรรมะสมัยยังทากิตาเยาวะบาราคิตาสังเติ อัตโขอปราเทวันตาพระครวตโตสันติเกอิมะคาถาอาภาสีตัตลพิขโวสัมมาทัหัรสุจิตตัตตโนอุชุกังมาคังสุสารถิวันินตานิฆาเหตวายิทธริยาและขติปัทธิตาติอัตโขอปราเทวันตาพระครวตโตสันติเกอิมะคาถาอาภาสีชิตวะขีลานเชิดตวบริคังยินทัคขีลานหัวโอหัตจะมะเมชาเตจารันติสุทาวิมันลาจักขุมนาตาสัทตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวันตาพระครวตโตสันติเกอิมะคาถาอาภาสีเยเกจีพุทธ พุทธังสารนังคาตาเสนะเตคามิสันติอปายภูมิง,งปะหายามมนุสังเทหังเท ว่ากายังบาลีโพเลสันติสีอาทะโกภะคะวาวิปุอามันเตสีเยภุเยนะพิเวทาสัสุโลกะธาตุสุเทวตาสันิบัติตาหงติตถาคตังทัศนายะปิคุสังขันจะเยปิเตพิกเวอาเหสุงอาจิตามัฏฐานังอรหันตโกสมาสัพุทธาเตสัมปีภะคะวันตานายเอตระมาเยวะเทวตาสันิปัติตาอเหสุงเสยยะถาปิมายัหังเอตระหิเยปิเตพิกเวภวิสันติอนาคตามัฏฐานังอรหันตโกสมาสัพุทธาเตสัมปีภะคะวันตานายเอตระมาเยวะเทวตาสันิปัติตา พรวิสันติเสยถาปิมยาเอตระหิอติกิสามิภิกเวเทวกายานามามิกิตตยิสามิภิกเวเทวกายานามามิเทศิษสามิภิกเวเทวกายานามามิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรถาาศิษสามิติเอวันพันเตติโคเตพิกูพระข่าวาโตปัจจโสโสพระาวเอตัโวจังสิโลกะมุตกัสสามิอัฏฐภุมมาสทัสิตา เยสิตาคีริทัพพลังปาหิตตาสมาหิตตาปุตุสิหาวสันนณิลาโลมาหังสารพิสัรพุโนโอราตัมมะนาสาสุทธาวิปัสสนะมนาวิลาเพียโยปัจจสันเตยตะวาวะไนกะปิละวัฒวิตะโตอามันตยิสัทธาสาวะเกสัสนิลันเตเทวกายาภิกตาเตวิชานาธาพิกโมเตจะอัตถปามคัลลุมสัตวาพุทธศาสนาเตสัมปาตุระโหยานาคามนุสานาทัศนาอเปเกสตามัททัคุงหัสสังอาทานัตตลิง สัตตังเอเกสหัสานามนุสสานามัทธสุขเอเกนันตามัทธคูทิิสาสภาปุตตาอุตันจาสภะนภิญญายะวะวะกิตรวานะจัจคูมาตโตอะมะติยัสถาสาวกีสัทเธเนตเทศวกายาทิกันตาเตวิชนานาถาพิคโวเยโอหังิติยุสามิขิราชิมุขุปุโสรสตัสหัสสาวะยะขาภูมานาคาปิละวัถวาอิทิมโตสุติมันโตวันนวัตโตยะสัชโนมุทามนาปิขามุติขุนาสสุติมโนนัง สหัสสาเหมนมตายักานานัต่าวันนิโนที่มันโตสุติมันโตวันนวันโตยัสสินโนมทัพมนาอภิกรรมมพิกุนางสมิตินวันนางสาธาตาคิลาสิติสหัสสายยักษานานัต่าวันนิโนอยู่ที่มันโตสุติมันโตวันนวันโตยัสสินโนมทัพมนาอภิกรรมมพิกุนางสมิตินวันนางิเจเตโส拉萨สหัสสายยัานานัต่าวันนิโนทีิมันโตสุติมันโตวันละบันโตยัสสินโนมทัพมนาอภิกรรมมพิกุนางสมิตินวันนา เวสามิตาปัจจสัตตายะขานันตาวันนี้หนุนทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสสิงโอมุทัมนาภิกษโมกขิขุนนางสมิติวนาคุณพิโรธราชคฤหโกเวตบุลษานิเวสานางพิโยนางสัตตาสาหัสสามยขานางปายิรูปาสติคุณพิโรธราชคฤห์โกศปะคะสมิติวนาปุริมาจาริสังราชทัตุรัฐโธปัสสัสติคันทัพพานังปฏิปติมหาราชายะสัสสิโสปุตตาภิกษุสาวาหุทัมลามาภิลา อยูที่มาโตชุติมาโตนนว่าโตยัสสิโงมทัมนาพิกามพิขุนาสมิติิงวะนาทัาขินาจเติสังราชาวิรุฬหโหตปาสาสติกุพพานทานาธิติมหาราชายัสสิโสตตปิพัสสาพระหววิทามานาหาพลาอยที่มาโตชุติมาโตนะว่าโตยัสสิโงมทัมนาพิการมพิขุนาสมาติิงวนา ปัจจีมันจะที่สังนชาวิรุปตะโขปัสสะตินาคานาถิปติมหาราชยัสัสสโสุตตาปิสสะภาหโบุิธรรมนานมหาภราอิจที่มันโตสุติมันโตวันนันโตยัสัสสโนมรมนานาพิกมงคพิกุนานสมิติวันาณอตาราชที่สังราชาปุเวโลตัปัสสติยัขานาถิปติมหาราชยัสสสิโสุตตาปิสสภาหอบุิธรรมนานมหาภราอิที่มันโตสุติมันโตวันนะวันโตยัสัสสิโนมูธรมนานพิกมงกุนานสมิติวัณณูตาราชทีสังทัตตาสั จตานโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาะทัทธัลมานาทัรมสวนเมกะปิละเวทเทตเตสังมายาวินโนวะตสาภูวันจานิกาสถามายากรุเตนทุเอเตทุนจเวเจทุวิภูจะวิภูโตสหจัทโนกามเสิโนกากิโนมันทุนิมันทุจัปนาโทโอปามนโยจะ เจวัสุโตโจะมาตาลิจิตตาเซนโนจะคันทโพนโนราชาชโนสโพป,ปะอาคูปัจ,จัตสิโคเจวะติมพะลูสุริยวัชสาเอเจจันเยจะราชานโนพันธภาสหาราชุติโมธรรมานาพิกามงพิกุณนักสมิติวงวัณณ์อาถาคูนาทาสานา,าคาเวสาลา,าสาหิตจชกากัมภระรัชตะลาลาคูปายาคาสหญาจิตพิยามุนนาทาตุลัทธาจะอาคูนาคายาสัิลโนเอราวัณโนมหานาโคสมปคัสสมิติวงวัณณ์ เยนะคะลาเชสหาสาฮัลันติทิพาธิชาปักขีวิสุทธาจักรูเวหายะสาเตวะนามัชปาตตาจิตตลาสุปนานิติเตชน,นามาอาภาญาตถาราคาราชานามาเสสุปนาโตเขมะมาการศิพุทโธสัหาหิวาจาเฮงปัตวาหิยันตานาคาสุปนาสาลนามการสุขุทธังมชิตาวชิรหัตเถนะสมุทาสุราสิตาพาทโลวาสาวัตเตเตอิทิมาโตยสัสัตสิงโคลาคัลคันชามาหาปิสมาสุราธานาเวกสา เบตจิตติสุจิตติจักอาหาระโทนโมติสหัสตันจักรลิตุตานางสัพเพเวโรจนามกาสนเยหิตวะวลิเเสนางลาหุพัฒนมุปาคามุสมมโยธานิพพัททานเตวิคุณังสมิตินวันังอาโปจักเทวาปัทมีจากเตโชวโยตถาคมุงมรุนามรุนาเทวาโสมโมจักยัสสาธาหะเมตตากรุณากายิาอาโคลเทวายัสสินโนทัตเสเถทัตถากายาสพภีนะนะตาวะนิโน อิทิที่มัมตววตโตชุติมาโตวันละมันโตยัสสัชโนโมท่ามนาภิกษมโมพิกุนาสัมมิติมนะเวนทูจัสาหฮารีเวนทูจัเทวาสาหฮารีจ,สรจัสัมมาจัทุเวยัมมาจัตจันทัศสูป,ปามิสาเทวาจันทมาคูภุรกิตาสุริยะสูป,ปามิสาเทวาสุริยะมาคูภุรกิตานักขันนีภุรกิตาวานีอาคูมันทวานหะกาวะสุนาวาโสโวเสโทสะโกปะคัสโกลินทโท ข้าเสด็จเทราคายาสัะเทนานัตตาวันนิโนวิทิมตุลจิติมาโตวันนะมันโตยะสัิโนวะัฒมานาพิกาม,มองพิภุนางสมิติวนาธาคูสะสาหาภูเทวาชาลามัคคิสิกขาลีวาอริทธากาจารโอชาจารุม,มารภูภานนิชาสินโนวัลุนนาสาหะธรรมมา,าจากอจุตตาจากอเนชกาสุเลยยาลุจิราอาคูอาคูวาสาวะเนสินโน ทัศเจเตทัฏฐากายาสัพเพนะนัตตะวันิโนทิฏิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทัมนาภิกขะโมภิกขุนาสเมติงวะนังสมานามหาสมานามนุสสามนุสุตมากิดถาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาอาถาคูหะโยเทวาเยจะโลหิตาวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายัสสสิโนทัสเจเตทัฏฐากายาสัพเพนะนัตตะวันิโนทิฏิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทัมนาภิกขะโมภิกขุนาสเมติงวะนัง สุปกาคารุมหาโรนาภูเวิดขันนาสาสหะองคตาไชยหาปราภูเขาภูเทววิจักขนาสรัทธามัตตาหารักขาชามิสกกาจายัสสิโนท่านนยังอาภาปัญโนโยทิสาอภิวัสติท่าเสตเถระธากายาสเถนนัตตะวันิโนที่มันโตทุติมันโตวันทวันโตยัสสิโนโมทัมนาพิการมงพิคูนักสมิติมวนาเขมิยาตุตตายามากันท่ากาจายัสสิโนจัมพิจกาลามัเสถษฐาโชกินนามาจะอาสวานิมานะละ จิโนอาคูอาธาคูปารณิมิตาทัศเตระธากายาสะเพนะนันตาวานิโนจิตที่มันโตชุติจิตมันโตวันนั้ันโตยัตถสินมุทัพมนาอภิตะมงศิคุนาสันมีจริยว่นางสัตเทเตเทวะนิกายาสะเพนะนันตาวานิโนนามัณวะเยนะอาคันโฉงเยจันเยสัทิสาสหะปาวุทธาชาติมาขีนาโอคาตินามานาสวังตะเขโมขาตาลังนาคังจัณทังวะอจิตาจิตัง สุภามาปรมัตโตจักปุตตาอิทธิมัตโตสหัสนาคุมาโลติโสจัสุุขคัจมีตินวนาสหัสพามาโลกานามหาภมาพิจิตติโอปปะพันโนสุชติมันโตพิสมาคายโยยัสิโสทัเสชาอิสราคุปันเจกวะสาวัตินงเอสัญจามัชโตอาคาหายิโตบริวาลิโตเตจัสเพอธิกันเตสินเทเทเวสพามาเกมาลเสนาภิกามีปัตสะกันนหัสสะมัทิยางเอถาันาถาพันธาถาละเณนัพันธาัมตุโบ สมันตาปริวาเลยถามาโวมุจิทตาโกจินนาอิติกาถามหาเสโนกันนาหาเสนาเปสายิปานิงาตละมาหัจจาสลังกตวานาเพลวังยะถาปวุสโกเมโคทานาันโตสวิชุโกตะทาโสปัตุทาวัตติกาภาุดโธอสศยางวาเสปัจาจศพังพิญญายะวะาวาัจจิทวานาจักคุมาตโตอมตยิสถาสาวกเกศเสนีเตมาลเสนาที่จันตาเตวิชานาถานิสโว เตจะอาตมาคโลงสุาวะเพื่อสาธาชนางวีตาลาเคนีปักกาโมงนงสังโรมัมปีอินชยุงสเพวิชิตะาสังฆามาพยาติตายัสสินโนมุทันติสหภูเตหิสาวกกาเตชเนสุตาติเาเสวนาจะพารณ์นำปิทานาจะเสวนาปุชชาจะปุชนีนาเิตามคลมุตมา ปฏิรูปประเทศสาวาสโฉจะปุกเพจากกาตะปุญญาตาอันตะสัมมาปานิธิใจเอตมาขลมุตตมันพระหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิสิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตมาขลมุตตมันมาตาปิตูปัปถานาปุตตาธาลัสสังฆโหอนนากราจกรรมตาเอตมาคลมุตตมัท่านอันจะทรมาจริยาจากยาตาการนันจะสังฆโห อนาวัชานิกรรมานิเอตมาคารมุตตมาอารติวิตรติปะปามาฉาปามาจะสัญญโมอปามาโทจะทัมเมสุเอตมาคารมุตตมาคารวโวจะนิวาโตจะสัตตุนถีจะกตัญญุตตากาเลนะธรรมสวรนาเอตมาคารมุตตมางคันติจะโสวะจะสัตตาสัมมานาลันจะทัศนากาเลนะธรรมสักกะชาเอตมาคารมุตตมาตโปจะธรรมจริยันจะอริยสัจจานะทัศนานิพพานะทัชฌิริยาจะเอตมาคารมุตตมา พุทธะโสโลกาตเมีอิติตายสานะการปฏิอโสกังวิรสาเขนา,ามิตมะพัละมตมงเอตาทิสานิตกตวานาสธธาาะสัพพัทธมะปราชิตาสัพพัทธโสทิงทัมชันติตัเตสังมังพละมตมะเต ยังกินจิวิตังอิทวาหูลังวาสักเคสุวายังรับรัตนังปณีตังนะโนสมะกัติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนัปณีตานเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุขายามเวลาขามาตาปณิธานะทัศคาสักยามุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมเมนะสมะทิกินจิทำกิทามเมนัตนัปณีตานเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุ ยมพุทธเศษโทปริวันยีสุจริงสัมมาทินฐมานันตะดิกัญยะมาหูสัมมาทินาเตนะสมโมนะวิชาติกิัมปีทมเนตนัธนาปณิตาเอเตนะสเจนะสุวสติหตุเยปุกลาอัฏฐสตังปสัสสทธาจัตตาริเอตานิยุคานิหนติเตทกขินเยาสุขตาสสาวกาเอเตสุทินานิมหาพลาณิทมปีสาเทรตนาปนิตา,นาเอเตนะสเจนะสุวสติหกตุเยสุปายุตตามานาสา,าทันเห็นานิการมิโนโคตมาสาสนามิ ได้ปฏิปตาอมะตาวิคายหาสธามุทามุทิพุติปุตติงพุทธะมานาอิทังปีสังเทรัตะนาปนิตังเอเทนะสะเจนะสวัตถิโหตุขีนาปุนาณนาวังนาธิสภาวะวิรัตตาจิตตายะติเกภาวสมิงเตขีนาพิชาวิลุมิสันทานิพันติถีลายะถายัมปะอิธรรมปีสังเทรัตะนาปนิตังเอเทนะสะเจนะสวัตถิโหตุ ตาฮเวชิตังเสยโยยาจาย,ยันกิคาปชาอัตตะทันตัสสะปกสัจสนิจังสัญญาตาจาริโนเนวะเทโวนคันทพโณนามาโลสะหาพรมุนาชิตังอป,ปิชิตังกิลาตัทธาลูป,ปัสสะชันตุโนภาสิตามิทานเตนะภาขาวตาชานณตาปจัจสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุมเหมาอนุสเวนะมาปาระมประปารายะมาอิติกิรายามาจิตตาการสัมปทานเนนัมมา ตกกากะเหตุตมานะยะคาเหนะมาอาการ,าประปริวิตเกนะมาจิฐินะทิพนิมิจฉาณขันติยามาพัพพระโอปายาสมาสมะโนโนคารุขญาธาตุมเมเหตัตนาวัชน,นยธา,าอิเมธามาอากุศลาอิเมธามาสาวัชาอิเมธามาวิโยฆราหิตา อิเมธัมมาสมัตตาสมะเชนมาอหิตายะศุขายะสังวตันติอาถาตุเมเหปัชาเหยยาถายาถาตุเมเหอัตะนาวชาเนยอาาอิเมธรมมากุศลาอิเมธรมมานาวชาอิเมธรมมาวินยุปัสสาอิเมธรมมาสมัตตาสมะเชนาอหิตายะศุขายะสังวตันติอาถาตุเมเหอุปปาสัมปัสสะบิหะเลยาถาติ อุปนิยติชีวิตตามัปปามายุขันธุปนิจตสัตสนติตานาเอตังพยายามมานเนยเปโคมานโนปุญญายะกิยิลาถาสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตตามัปปามายังขันธุปนิจตสัตสันติณสันติตานาเอตังพยายามมานเนยเปโคมานโนโลกามิสังปัชชะหีปัจจันติเปโคโยทะกาเยนะสังยมวาจายะอุทาเจตัสสาตังตัสสะเปสัสสาสุขายะโหติยังชีวะมาโนปะกะโลติปุญญัง ธรรมโมฮาเบลัคติธรรมจาริธรรมโมสุจิโนสุขามาวหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนทุกคติณขจติธรรมาจารีสัพเพสังคาราอนิจจติยถาปัญญายาสัพสติอัฏานิปินนติทุเขเเมสมาโควิสุทธิยาสัพเพสังคาราทุกขาติยถาปัญญายาปัสติอัฏานิปินนติทุเขเเมสมาโควิสุทธิยาสัพเพธรรมานตาติยถาปัญญายาปัสติอัฏานิปินนติทุเขเเสมาโควิสุทธิยา ปันญกันฐานะมเมเกทุกยังอาหุตะกีกาเอตตะธัญญายะเมทาวีตาคันเหยาปัญนญนากันท้าหงเวทารนายนติปพภะตาปภะตานิาานวานานิจอารามะรุขกขจเตยานิมานุสสะพยาตัสิตาเนตังโสดรนังเขมาเนตังสาระนามุตตมาเนตังสรนานมุตมาคัมมามสัพัทถุขาปมุจติโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังพันจะสาระนังคา,นาตโตจาตาริอริยสัจจานะสัมะปัญญ,ญายะปัสสติ ทุกขังทุกขะสัมุปาทางทุกขัสัจจะอติกรรมังอลิยะจาฉันอธิกรรมทุกภูปะสามะอามินะเอตังโหสารนาเขมาเอตังสารนามุตตะมงเอตังสารนามาคัมมสัพพทุกขะปมุตติอติตังนานะวาคะเมยยะนักปาติกรงมเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำหนึ่งถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหมายสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถัติตัมปะหินันตังอปัต ตั่นจะอนาคตางสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอักระไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมะตัฏฐาตัฏฐาพิปัสติอาสาหีลังอาศังกุปัาตังวิธานะโนพระโรหเยก็บุคคลใดเห็นแท้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คอนแคนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นเป็นเจริญธรรมนั้นย่างเลิให้ผุดโงงเถิด อาเชว่กิจจะมาตตรผาโกชัญญามานา่อนามสุเวทึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครราจะรู้คำตายในวันพุ่งนั้นหิโนโอสงังฆารันเตนามหาเสในนามัจุนา,นาเพราะว่าความผัดเพีย้ยนจากมัจิราชภูมิเสนา,าใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอาวามิหาริมาตาปิอาโหรรกมมาตาิการังเวทเทกราโตติสันโตอาติคเตม่มีนเต พระมงนีฎผู้สงบย่อมเียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียดรบียนทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นและว่าผู้มีลาตีย่ยนเจริญด้วยการชนีดแล้วชลาธรรมมงกิชลานัติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงคนความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมมงพิพยาธินัติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงคนความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะรรมงเห็นมรณะานาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงคนความตายไปไม่ได้สัพเพหิเนผิเยหินนาเบหินนาภาโววินาภาโวเราจะแลเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องได้รับผลของคำนั้นนั้นเอ๊เราจะต้องพัดพาจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสาสโคนีครับกรรมมทายาโทกรรมโยนีกรรมมพันธุกรรมปฏิสารโนเรามีรมเป็นของของตนมีรมเป็นผู้ให้ผลมีรมเป็นแรนเกิดมีรมเป็นผู้ติดตามมีมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกรรมังกริษามิกัญญาณังวาปาปการวาตัสาธาทายาโทภวิษามิเราทำกรรมมันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นแบบเราจะเป็นทายาคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินะหักจเวหิตะพางเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิดทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาตาจนิพยาโสขัตตาจะนิโสขโหนตุสัพเพปีปานิโนโเอตาวัตตาจะอัมเหหิสัมภะตังปุญญาสัมปทัน สัพเพเทวานุโมทันตุสัมสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังถาทันตุสัทธายาสีลังลักขันตุสัพปทาภาวนาคิรตาหนตุขันขันตุเทวตาคตาสัพเพปทาพรัตตาปัญเจการันจายังพลังอัันตานันจเจเชนะรักผังพันธามิสัมภโสขันธามายังปฏิทานะคาถาโยพระนามเส โยเทวตาสันติกวิหารลวาสินีถูเปคาเลโพธิคาเลตถิตันหิมตาธรรมทานเนนะภาวันตูปุชิตาโสทิงการนเตฆะวิหารมันทะเลเทราจะมัชนาวากาจะพิขาวสารานิการานะปฏิอุปาสากาขามาจะเทสานิขามาจะอิสลาสัปานะปูตาสุขิตาภาวันตุเกชลาปูชา,า,ชายเยกิจะอันทาสัมภวา สังเถทาชาตาอัถภูมิปาราติกานิยานิการธรรมวรลังปฏิเสตยสัพเพติทุกขัสสะกลลุนุตสังขยังทาตุจีลางสตังธรรมโมธรรมัตราจะปปุคลาสังโกหงตุสมะโควะอัถฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธรรมโมสัพเพติธรรมะาลิโนวุตจิงสัมปาปุเนยามะอัมเมอริยะปะเวทิเต ขันธะมยังปฏิทานะคาถาโยพระนามเสยปุญญสิทธานิกตัสสัญญาณนญานิกตรานิเมขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่กัมเจ้าได้ทําในแบบน,นี้เตสนจะภาคิโนโหตูสัตตานันตาปมาณกาและแห่งบุญทั้งหลายเหนที่กัมเจ้าได้ทําแล้วเยปิยาคุณะวันตาจะไม่หางมาตาปิตาทโยม คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณเมียมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นจิฐาเมจาปะยะจิตถาวาอันเยมชัชตะเวริโนที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอยื่นที่เป็นกลางสัตตาจินทันติโลกัสเนงเตุมมาจัตุโยอิกาและมีเว้นกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูกขสามเกิดในกำเนิดสี่ปัญเจกะจัตุโวกาลาทางังสนตาภาวาพระเอ มีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่าย,ยาต,ตังเยปฏิทานามเมสัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของพระพุทธเจ้าแล้วนาานอนุโมทัมนตะุเทสยางขอสัตว์เหล่านั้นจวอนมทนาทานเองเ่ิดเยจีมังนัตตาชานติข้อสัตว์เหล่าไดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของพระพุทธเจ้านี้เทบาเตสัมมิวห้อย่ขอเททั้งหลายจึงแก้แก่สัตว์เหล่าน,านั้นมยาธินานะปุญญาณนาะอนุโมทนา,นาเหตุนา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่พระเจ้าให้แล้วสัพเพสัตตาสถทาโหตุข,ขอสัตวทั้งปวงจงอย่ามีเวรเอาเวลาสุข,ขชีวิตโนอยู่เป็นสุขเสมอเถิดมารมปัะทานจะปรับโผลตูแลจงถึงทางอานเกษมเถิดเตาส,าสาสาสิทตังสุภาขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะธิษฐานอนุภาพแห่งความเปลี่ยนและอาน,นิสงส์แห่งการบูชาพระราชนิยตยด้วยการสัตยายบดสวดมนต์พระสูตรพระปรลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสมบัติจงเกิดมีแก่พระพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้พระเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายาโปรดอนโมทนาในการสวดสัตยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่พระเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งไทยนี้พิน่า โดยมูลและนิธิสมเด็จพระยานสองมรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามจิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนในอนุภาพแผงพระประดิษย์และคำมงคลในพระประธานขอจงสําเร็จศักดิ์สิทธิ์ุกประการเทอุบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตเขมรงานอ่อนน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสัจธบูชา ขอผลบญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิน้นประสบความสําเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมในทัศนศาลสมบัติบริวารสมบัติม,ตม,ตมีดวงตาเห็นธรรมสาเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและ,จะเจริญด้วยจตุรพิธาพรชัยทั้ง4ี่คืออายุวันณะสุข,ขาลาเธอ ขออนุม,มทธนาบุญจับครบอบครัวยอดสุดที่ได้รับผู